สวัสดีครับผมมิตรรักแฟนสล็อตทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้อยู่ที่เกมไก่แจ้คึกคะนองก็แล้วกันนะสำหรับเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเลย นะครับแต่เห็นเขาว่าแตกดีกันนะก็เลยจะมาลองดูแล้วกันวันนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็แล้วกันเนาะ มาขอเริ่ม bet 5นี่แหละครับผมทุน50 บาทมาดูว่าจะได้ไหมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมแนวทางการเล่นสล็อตดีๆก็สามารถคลิกลิงก์ที่ผมปักหมุดตรงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเข้าฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมเฮ้ยอะไรอะวายเอ้ยวายสวยอีกทีดิ ทำงานไป เรียบร้อยโอ้โหวายติดช่องเดียวฮะ160 บาทสวยงามฮะทุน50ตอนนี้ปั้นขึ้นมา200แล้ว เอาเรื่องครับผมเกมไก่นะ จำได้ว่าเคยเล่นอยู่ครั้งเดียวมั้งนะครับแล้วก็ไม่แตกแล้วก็เลิกเล่นไปเลยนะเกมสำหรับเกมนี้นะครับ รอบนี้มาเป็นรอบที่2นะครับผมฝาก50 บาทคิดว่าหมดก็หมดอะ หมดก็หมดนะครับก็ฝากใหม่ เบ็ด5เรายังได้เรื่องอยู่นะ ติดไป สวยๆดิ มาลูกมา ได้โอ้โหอันนี้มันคือ Y ใช่ปะอ๋อที่เป็นเลขๆนี่คือ Y ฮะ Y จะขึ้นเป็นรอบนะครับผมสมมุติว่าขึ้นเลข3 Y ก็จะมี3รอบนะครับถ้าขึ้นเลข1 Y ก็จะมีรอบเดียวอ๋อนี่เข้าใจแล้ว218ครับผมโอเค ถือว่าไหลมาโอเคอยู่นะจ๊ะ เอาหน่อยนะ เอ้ยฟรีป่าวะ ฟรีลงมาเนี่ยสวยงามครับผมฟรีลงดอกนี้ดอกหนึ่งงามๆเลยงามๆเลย สวยๆฮะ3ตัวก็ได้แล้วนะฟรีสำหรับเกมนี้นะครับไม่จำเป็นต้อง4ตัวนะ แค่3ตัวก็รู้เรื่องได้นะครับไปเริ่มมาขอสวยๆเลย เข้าฟรีรอบแรกของเรานะครับจะมาไหม วายลงมาดิ เฮ้ยนี่มาเลข5ครับมันก็จะเหลือ4ใช่ไหม มันเป็นรอบของวายนะ
Nope.
นี่5 4โอ้โหแล้ววายลงมาทีละตัวด้วยนะ มันไม่ลงมาหลายๆตัวทีเดียววะ เข้าฟรีทั้งทีนะแล้วมันเข้าง่ายที่ไหนเนี่ยพอเข้ามาทีหนึ่งก็เป็นงี้นะครับผม มัน feel เหมือนกันอกหักอะเข้าใจปะ สวยๆดิ68ครับผม ขอจะเพิ่ม bet นะ ไป bet 9แล้วฮะ สวยๆไป ทุน50จะแตกเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหไม่ลง นั่นแหละครับผม สวยๆไปดิโอ้ยไม่มา นี่ bet 9แล้วเนี่ยเอ้ยนี่เนี่ยครับผมวายมาแล้วรอบนี้ติดไปอีกรอบนี้สวยๆ งามๆเลยมาดิโอ้โห339นะฮะสำหรับ bet 9รอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ มาลุยต่อ เฮ้ยดีว่ะ โอ้โหไก่ตัวขาวไม่ลงช่องแรกนะถ้าลงมาแล้วบึ้มบั่มซัมเบ้แน่นอนนะครับรอบนี้ สวย มาฟรีที่ไม่ได้โอ้โหนะฮะยังได้ลุ้นต่อครับผมขอตัวเดียว รู้เรื่อง ยังได้ลุ้นต่อฮะ จะอะไรก็ช่างนะถือว่าแบบไม่ขาดทุนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นให้ได้มันได้เวอร์วังอะไรหรอกนะครับ ขอแค่ไม่ขาดทุนนะครับมีกำไรทุกวันก็ถือว่าดีแล้วนะวิธีการเล่นง่ายๆเลยนะเล่นแบบนักลงทุนนะครับอย่าเล่นแบบผีพนันก็แล้วกันนะไม่ใช่ว่าแบบแตกมา1,000อยากได้หมื่นนะแตกหมื่นอยากได้แสนแบบนี้ก็ไม่เอานะครับถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เราต้องเล่นรู้จักถอนด้วยนะครับไม่ใช่เล่นเอามันอย่างเดียว สวย แล้วใครที่อยากดูเกมไหนนะเบ็ดอะไรก็สามารถเม้นเข้ามาได้เลยแล้วกันนะครับผมว่างๆจะจัดให้นะ เดี๋ยวได้เป็นคอนเทนต์อีกนะครับผมอยากดูเบ็ดไหนเกมอะไรมีเทคนิคอะไรมาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยนะครับสวย เอ๊ะ ไก่ขาวช่องหนึ่งเอ๊ะสวยดิโอ้โห1,080 บาทเจ้า สวย อีกทีติดโอ้โหวายเหลือ2ตัวฮะ แต่ได้จัดเลย ทุน50เรามาไกลมากนะเนี่ย โอเค โอ้โห สวย สวย อะไรก็ได้บอกเลยวายอยู่นี่ไอ้เรียบร้อยตูบ189โอ้โหติดวายมาอีกรอบนี้งามๆไปเลยมาดิสวยงามฮะไหลต่อยาวๆไปไงติดวายไปอีกครับผมเกมไก่แจ้ของเราสวยงามเด้ เอาเรื่องโอ้โห670ฮะ หวานเจ็บ อีกหน่อยอีกหน่อย โอเค อีกทีโอ้โห วายยังเหลือนี่สวยๆ เอาแน่ อีกที ได้การโอ้โห293นะสำหรับทุน50 บาทวันนี้แตกมา 3,723 ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม พอแล้วกันถือว่าบุ้มบั้มอยู่นะกำไรเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับทุน50นะใครที่ดูเกมไหนเป็นอะไรก็สามารถเม้นไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้พี่อ้วนนักปั่นขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับผม